เสียงใครเหมียวโกนใช่ไหม เดี๋ยวต้องเก็บที่นอน เดี๋ยวทำเก็บที่นอนโอเค
ไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วค่อยกินข้าว
ไปไหนเหรอ
ไปเล่นด้านล่าง
อืม
ที่เราเล่นของผมเลย
โดยช้าโอ้ยเหมียวค่ะ เหมียวขาสั้น เดี๋ยวดูวิวตรงนี้สิ หน้าตกนะใช่ไหม
หน้าตกตายหน้าตกแล้วก็ตุย
เหมียว
อะไรอ่ะ
เมียว่านะ ตรงภูเขาอะเราตุยก่อน ถ้าเราตกอะ
ไปเมียเราไปอาบน้ำกันก่อน เฮ้ยเมียลอยได้ เมียลอยได้ เมียลอยได้ แล้วเหมียวก็โตไวด้วย
เมีย เมีย
เมียลอยได้
เมีย เดี๋ยว
แล้วก็
เหมียวให้เมียลอยอ่ะเมียหนักอยู่นะเนี่ย อาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวแต่งผ้าแต่งตัว จริงด้วยเมียลืม เอ๋ ให้เหมียวแต่งผ้าแต่งตัวแล้ว
โอเค
เมีย เอ้าเหมียวแต่งชุดนี้เหรอ
น่ะ
นี่ ไปตรงนี้ทำไม เฮ้ยอยากเล่นนี่มาเล่น เอ้
เมียหาย
ยเมียจะตุยแล้ว
เมียหายไปไหน
พี่เหมียวกลัว
เมื่อกี้เมียวับไปด้านบน
เมียจะตุยตอนนั้นดีนะที่เหมียวให้เหมียววับ เหมียว เมียกลัวจริงเลย เมียถึงทางได้แล้ว
อะไรอะ
ที่ทางทางทางที่ทางที่ทาง ทางทาง
ตรงนี้ไงที่ที่ที่เหมียวที่เป็นเวที่
เนี่ย ลงไปไม่ใช่ เนี่ยเมียลงไปตรงนี้ มีพระอยู่ตรงนี้แค่นี้ มันมีแก้วด้วยวะ อายเพื่อนนะ
ก็อย่าเข้าไป
ตุ่ม เล่นหมาไหม
โอเค
ของเล่นเยอะมากเลย ทำไมที่นี่เขาไม่ให้กินฟรีอ่ะ เมียจะขี่มอเตอร์ไซค์มั้ง
อย่าเถอะ เราเด็กอยู่เรายังขี่ไม่ได้
อืมอืม ม้าก็ต้องเด็กด้วยสิเหมียว เราห้ามตกนะเหมียว เหมียวห้าม เหมียวมาเชียร์ เมียใช่ไหมเนี่ย
ก็ดูจากสภาพก่อนสิ
ดูจากสภาพไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เมียฆ่าเหมียว เย่เมียชนะ ตามเหมียวบ้างแล้ว โอ้โห เหมียว ทำไมเหมียวเก่งจังเลยอ่ะ ให้เหมียวไม่ต้องให้หมาเด็กนะถึงจะขี่ได้
ก็ลองดูก่อนสิ ว่ามันจะเด็กได้ไหม
เหมียวจะเลยน่ายักจังเลย เหมียวมันไม่ได้ ต้องให้โยคีโยคะมาทำ นี่เหมียว เมียจะขึ้นมาแล้วเหมียวระวังตัว ไป สนุกไหมเหมียว แล้วเหมียวจะเอา ใครจะเอาเหมียวใช้พลังเหรอ
ใช่
โอ้ยเหมียว เดี๋ยวไปทำไมอ่ะ นี่ไม่เคยค่ะเออ ไม่รู้ แล้วทำไมเหมียวไปตรงนั้นสุด
ดูด้านหน้าสิ
ว้าสวย มันมีอันหนึ่งที่ไม่ นี่เหมียว
อะไรเหรอ
เหมียวควบคุมหรือว่าเหมียวไม่ได้ควบคุม
เหมียว ไม่ได้ควบคุม ไปเอง
เย้ เหมียวเย้ ขอบคุณนะเอา ขอบคุณนะ เหมียวพาเหมียววับ
เหมียวว่านะ อืม
โอ้ย เหมียวมาแล้วมาแล้ว เหมียวกลัวเหรอ เฮ้ย
เฮ้
อุ้ย
ย
เหมียว เออ ตอนนี้เมียอยู่ไหนก็ไม่รู้ น่ากลัวมากเลยค่ะเมียก็ใหญ่ใหญ่ สนุกมากเลยเหมียว อยากเล่นอีก เฮ้ยเหมียว
อะไรเหรอ
เหมียวถึงน้ำได้ด้วย นี่เหมียวเรากว่าจะได้ ใช่ไหมเหมียว
ใช่
สนุกมาก เอ้ยเมียตัวเปียกหมดแล้ว
เข้ามาเล่นสวนน้ำอ่ะ
<laughs> ทำไมที่นี่ของสนุกเยอะจัง เราต้องมีการเดิน เพลงอะไรอ่ะ ลงมา สวัสดีบายบายนะครับผม